นั่นคือเป็นงานรูทีนของสถานศึกษาอยู่แล้ว เสร็จแล้วเมื่อจะรับการประเมินคุณภาพภายนอก เมื่อจะรับการประเมินคุณภาพภายนอก สถานศึกษาต้องส่ง เอส อาร์ ให้หน่วยงานต้นสังกัด ต้องส่ง เอส อาร์ ให้หน่วยงานต้นสังกัด เสร็จแล้วต้นสังกัดก็ส่ง เอส อาร์ เข้าระบบ อี ซา ของสมศนะคะ แล้วก็ขอรับการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศไปนะคะ ขอรับการประเมินคุณภาพภายนอกไปค่ะ อ่า ขอรับการประเมินคุณภาพภายนอกไปนะคะ เมื่อส่งให้สมศเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ส่ง เอส อาร์ ในระบบนี้ เมื่อส่งให้สมศเรียบร้อยปุ๊บ สมศก็จะส่ง เอส อาร์ เล่มนี้ให้ผู้ประเมินที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาของคุณครูส่งไปให้ เวลาส่งให้ผู้ประเมินเสร็จแล้วปุ๊บ ในการประเมินคุณภาพภายนอกนะคะ ประเมินคุณภาพภายนอกมีสองระยะ ระยะแรกคือการวิเคราะห์จากเล่ม เอส อาร์ วิเคราะห์จากเล่ม เอส อาร์ หมายความว่าผู้ประเมินเขาจะอ่านเล่ม เอส อาร์ เล่มเดียวกันกับที่ท่านส่งเข้าในระบบ อี ซา นี้ให้ผู้ประเมินนะคะ เล่มเดียวกันอ่านแบบนี้ ถึงบอกว่าถ้าโรงเรียนเรายังไม่ได้รับประเมินภายนอกก็อาจจะให้ปรับ เอส อาร์ ใหม่ แต่ด้วยเราประเมินภายนอกไปแล้วนะคะ เพราะงั้น เอส อาร์ เราไม่ต้องไปแก้อะไรเยอะมากมายเนาะนะคะ ผู้ประเมินเขาจะอ่านเล่ม เอส อาร์ เพื่อวิเคราะห์ เอส อาร์ ให้นะคะ เสร็จแล้วข้อมูลอันไหนที่เขาต้องการตัดสินระดับคุณภาพ แต่มันไม่มีในเล่ม เอส อาร์ อันนั้นแหละผู้ประเมินจะมา site visit หา จะมา site visit ดูนะคะ ซึ่งเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายนอกของสมศเนี่ย มันก็จะมีเกณฑ์นะคะ มันมีเกณฑ์การประเมินมีระดับคุณภาพทั้งหมด ห้า ระดับ เวลาที่เขาประเมินเนี่ย เขาก็จะดูที่ระดับคุณภาพที่สามเป็นหลักนะคะ ดูที่ระดับคุณภาพที่สามเป็นหลัก อะไรที่ต้องการหาแล้วมันไม่มีในเล่ม เอส อาร์ ก็จะมา site visit ดูนะคะ แล้วอะไรที่มันยังไม่ถูกต้องครบถ้วนก็จะทำทำเป็นข้อเสนอแนะให้นะจ๊ะ ทำแบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้คือที่ขึ้นบนจอเนี่ย มันเป็นเล่มรายงานการประเมินคุณภาพภายนอกของโรงเรียนของพวกเรานะคะ นี่ที่เพิ่งประเมินไป เล่มนี้ เพิ่งประเมินไป อีกห้าปีค่อยเจอสมศนะคะ อีกสี่ปีค่อยส่ง ครบสี่ปี ปีนี้ปีเท่าไหร่ หก แปด ประมาณปีเจ็ดสอง นั่นแหละถึงจะมีชื่อให้ส่ง เอส ไอ อีกที นะคะ ถึงตอนนั้นใครอยู่ก็ทำไป อืม จ้ะ ใครอยู่ก็ทำไป เอ้ย แต่เจ็ดสองมันอาจจะเกณฑ์ใหม่ก็ได้นะ เพราะเกณฑ์นี้มันใช้ถึง เจ็ดหนึ่งจ้ะ เกณฑ์นี้ใช้ถึงเจ็ดหนึ่งนะคะ เกณฑ์นี้ใช้ถึงปีเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดถึงเจ็ดหนึ่ง เพราะงั้นถ้ารอบใหม่ก็น่าจะ เปลี่ยนเกณฑ์ใหม่ ถึงตอนนั้นคนที่ทำเกณฑ์นี้ก็เกษียณไปแล้วล่ะ คนที่ทำเกณฑ์นี้ของสมศนะนะ เดี๋ยวพี่โยยกเกษียณแล้วนะคะ เนี่ย เออ ต่อนะ ดูนะคะ อันเนี้ย ดูจากนี่แหละ มันจะมีข้อเสนอแนะเพื่อการ พัฒนา อันนี้แหละค่ะ คือข้อเสนอแนะที่โรงเรียนต้องนำไปปรับ อันนี้แหละคือการนำข้อเสนอแนะ จากการประเมินคุณภาพภายนอกไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น ตามพรบการศึกษามาตรา ห้าสิบเอ็ด เออ เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ บทสรุปสำหรับผู้บริหาร อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีดูแบบนี้ เดี๋ยวสอนวิธีดูแบบนี้ เฟิร์บ เดี๋ยวให้ดูนะ ไล่ดูกันค่ะ ประเมินเสร็จมาสักพักแล้ว เริ่มจะลืม อ่ะ ดูนะ บทสรุปสำหรับผู้บริหารดูนะคะ พอเปิดมาหน้านี้ปุ๊บ อันนี้ มันจะเป็นข้อเสนอแนะก็จริง แต่มันจะเป็นข้อเสนอแนะแบบย่อ จะยกมาแค่ มาตรฐานละหนึ่ง มาตรฐานละหนึ่งข้อนะคะ เออ อันนี้เป็นบทสรุปสำหรับผู้บริหารแค่นั้น อันนี้ก็จะดูผลการประกันคุณภาพครั้งล่าสุด อันนี้จะเอามาจากแบบ เอฟ ศูนย์ สาม เออ อ่ะ มาดูผลการประเมินนะ มาดูผลการประเมินนะ ในเนี้ยเขาก็แยกมาเป็นระดับขั้นพื้นฐาน นะคะ ขั้นพื้นฐาน เขาก็บอกว่าเรามี best practice นะ เรามี K เรามี บี เค พี วัน model อ่า เรามี best practice นะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าจะให้ดีก็เผยแพร่ต่อไปอีกเนาะ มีคน ทำดีแล้วก็ทำต่อค่ะ แค่นั้นแหละ best practice เออ นะคะ มันมี best เนี่ยนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยค่ะ สิ่งที่โรงเรียนต้องเอาไปใช้อยู่ในนี้นะ สิ่งที่โรงเรียนจะเอาไปใช้อยู่ในนี้นะคะ อยู่ในข้อเสนอแนะรายมาตรฐาน อ่า อยู่ในข้อเสนอแนะรายมาตรฐานนะคะ แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ข้อมูลพื้นฐาน เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เขาก็ให้มา นี่นะ ให้ดูนะคะ ดูที่ตอนที่สองนะ ดูนะ อ่ะ ดูปฐมวัย ปฐมวัย สังเกตนะคะ เวลาประกันภายนอก เวลาประกันภายนอก ปฐมวัยกับขั้นพื้นฐานก็ใช้สามมาตรฐาน แต่เป็นสามมาตรฐานที่ไม่ได้เรียงเหมือนกันเป๊ะๆ โอเคไหมคะ ถ้าเป็นของปฐมวัยมาตรฐานที่หนึ่ง เป็นบริหารจัดการ สองเป็นด้านครู สามเป็นด้านเด็ก ส่วนประกันของขั้นพื้นฐาน หนึ่งเป็นด้านเด็ก สองเป็นด้านบริหารจัดการ สามเป็นด้านครู แต่พอมาเกณฑ์ประเมินคุณภาพภายนอกของสมส มันก็จะเป็นด้านเด็ก ด้านบริหารจัดการและด้านครู ตรงกันกับขั้นพื้นฐาน แต่ทีเนี้ยเวลาคุณครูทำเล่ม เอส อาร์ คุณครูทำเล่มทำเล่ม เอส อาร์ ตามมาตรฐานคุณภาพภายในนะคะ อ่า ส่วนเวลาผลการประเมินคุณภาพภายนอกเดี๋ยวผู้ประเมินเขามาอ่านเอง เขาหาเองนะคะ อันนี้ให้ดูนะจ๊ะ อันนี้คือปฐมวัย มีทั้งหมด ห้า ตัวชี้วัด เกณฑ์คะแนนที่เห็น สี่ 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 นี่คือคะแนนเต็ม ห้า นะคะ คะแนนเต็ม ห้า นะ คะแนนเต็ม ห้า แต่เราได้ สี่ ทุกตัวชี้วัด ได้ สี่ ทุกตัวชี้วัดหมายความว่าในการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยของโรงเรียนเราอะทำดีแล้วทำต่อเนื่องมาแล้ว เพียงแค่ไม่มีเบส แค่นั้นเองที่ได้สี่อะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าเราไม่ได้มีเบส แค่นั้นเองค่ะ การจะได้เต็มห้าในด้านคุณภาพเด็กก็คือต้องมีเบส แค่นั้น ไม่มีเบสก็ไม่เป็นไร ไม่ได้บังคับ แต่ถ้าได้คะแนนสี่นี่ก็คือทำดี ทำถูกต้อง ทำดีต่อเนื่องนะคะ ทำดีทำต่อเนื่องมาไม่น้อยกว่าสามปีถึงได้สี่เนี่ย ผลมันบอกแบบนี้นะคะ เพียงแค่ไม่มีเบสแค่นั้นแหละ อ่า ข้อเสนอแนะว่าไงเนี่ยค่ะ เขาก็สรุปมาเนี่ย อันนี้คือผลการ ผลการดำเนินงานของสถานศึกษาว่ามาตรฐานที่หนึ่งสถานศึกษาทำอะไรบ้าง อันนี้แหละค่ะที่บอกว่าร่องรอยต่างๆที่เป็นร่องรอยของการประเมิน มันต้องเป็นโครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในปีการศึกษานั้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าเราได้รับประเมินภายนอกตอนมกราหกแปด แสดงว่าผู้ประเมินเขาอ่านจาก เอส อาร์ หกหก เขาอ่านจาก เอส อาร์ หกหก โอเคไหมคะ ซึ่ง เอส อาร์ หกหก มันก็จะเป็นผลการบริหารจัดการของปีการศึกษา หกหก ดังนั้นร่องรอยที่ปรากฏในเล่มนี้ก็คือผู้ประเมินเขาอ่านจากเล่ม เอส อาร์ หกหก เล่ม เอส อาร์ หกหก ก็มาจากผลการดำเนินงานของปีการศึกษา หกหก เพราะฉะนั้นร่องรอยที่ปรากฏในผลการประเมินคุณภาพภายนอกเล่มนี้มันคือร่องรอยที่โรงเรียนทำในปีการศึกษา หกหก แบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้ามันถูกมันต้องอยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา หกหก ถ้ามันถูกนะนะคะ เออ อันเนี้ยในเล่มนี้เขาก็บอกผลการดำเนินงาน เขาก็รีวิวมาให้ว่าโรงเรียนเราทำอะไรบ้างอะค่ะ โรงเรียนเราทำอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ เขาก็รีวิวมาให้ เนี่ยจ้ะ สิ่งที่เราต้องใช้คือข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แหละที่ต้องเอาไปใช้ตามพรบการศึกษามาตรา ห้าสิบเอ็ด เขาบอกว่าไง เขาบอกว่า เห็นไหม เขาพูดตรงกันเลยแบบที่บอก ทำถูกทำดีและทำต่อเนื่องมาแล้ว นี่ โรงเรียนเราเป็นแบบนี้ เออ ทำถูกต้อง ทำดีแล้วทำต่อเนื่องมาแล้ว เขาก็เลยบอกว่า ให้รักษาระดับและพัฒนาคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เห็นไหม เออ พิมพ์ตกนะนั่นตกสระอาไปตัวนึง เห็นไหมคะ ถ้าเป็นงานของหน่วยนุชไม่ผ่านนะนี่ ไม่ผ่านนะนี่ เออ จริง ผิดตัวอักษรเดียวก็ไม่ได้ค่ะ งานสมศเนี่ย อืม ควรรักษาระดับค่ะ เห็นไหม เขาจะพูดตรงกันกับที่บอกเลยเห็นปะ ทำดี ทำถูกต้อง และทำต่อเนื่องมาแล้วของโรงเรียนเรานะ ของโรงเรียนเรานะ มันถึงได้สี่ไงคะ เต็มห้าได้สี่ ถ้าเต็มห้าได้สี่หมายความว่าทำดี ทำถูกต้อง แล้วมีการทำต่อเนื่องอย่างน้อยสามปี การศึกษาถึงได้สี่ เพราะงั้นพอข้อเสนอแนะมาเขาก็บอกว่าให้รักษาระดับคุณภาพไว้นะ แล้วถ้ามีโอกาสก็ควรจะอัพเลเวลขึ้นไป โอเคไหมคะ ควรพัฒนาขึ้นไป เออ แล้วก็ยกตัวอย่างมาว่ามีร่องรอยของการจัดกิจกรรมต่างๆ นานานู่นนี่นั่นนะคะ เออ แบบนี้นะ แล้วข้อก็เน้นว่า อันนี้เน้น ควร ควรส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนากล้ามเนื้อเล็กโดยจัดกิจกรรมที่หลากหลายทั้งในชั้นเรียนและให้เด็กฝึกร่วมกันกับผู้ปกครอง นี่เขาเสนอแนะให้ เขาเสนอแนะให้ นั่นหมายความว่าในมาตรฐานที่สามมันต้องปรากฏว่าผู้ปกครองไม่ได้มีส่วนร่วมในการประเมินพัฒนาการนู่นนี่นั่นนั่นแหละ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็เสนอ ว่า ต้องส่งเสริมกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อเล็ก แล้วก็ควรให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมนะคะ อะไรอีกที่เขาบอก ควรมีการพัฒนาสำรับอาหารตามไทยสคูลลันช์ ต้องเอาไทยสคูลลันช์มากำหนดเมนูนะคะ เออ ไทยสคูลลันช์ควรให้ได้ห้าดาว เขาบอกอย่างนี้ เออ แล้วก็ต้องมีการร่วมปฏิบัติกิจกรรมการออกกำลังที่การออกกำลังที่เหมาะสมกับเด็ก อืม นะคะ แล้วกิจกรรมที่ทำเนี่ย ถึงบอกว่า ทำดีทำถูกต้องและทำต่อเนื่องมาแล้วไง อ่า ถ้ามีโอกาสก็ควรจะมีการยกระดับคุณภาพไปสู่ best practice ค่ะ ควรจะ up level ขึ้นไปที่ไม่ได้ห้าเพราะมันไม่มี best แค่นั้น นะจ๊ะ อ่ะ ดูต่อนะ เสนอแนะข้อต่อมา อันนี้ยังอยู่ที่มาตรฐานที่หนึ่งนะคะ เสนอแนะข้อต่อมา บอกว่าไง สถานศึกษาควรรักษาระดับและพัฒนาคุณภาพผลการประเมินให้ดียิ่งขึ้นในปีต่อไป เขาบอกว่าควรจะให้มีการจัดกิจกรรมที่ ส่งเสริมพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสารของเด็ก เออ ที่หลากหลายให้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องค่ะ ให้เด็กได้ฝึกกิจกรรมต่างๆ เช่นจัดเวทีให้เด็กได้ฝึกทักษะทางภาษา เช่นจัดกิจกรรมเวทีหนูน้อยนักเล่านิทาน อย่างเงี้ยเป็นต้น อ่า กิจกรรมอันไหนเป็นตัวอย่างนี้ก็ไปไล่ดูนะคะ และก็ควรจะ พัฒนาให้เป็น เบส ค่ะ เห็นไหม เราขาด เบส นะคะ เราขาด เบส อืม ต่อมาอันเนี้ยเป็น พัฒนาการอีกด้านหนึ่ง อ่า เขาบอกว่าข้อนี้นะ ข้อสามเป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม บอกว่าสถานศึกษาควรจัด อันนี้ควรให้ควรจัดกิจกรรมให้ครู ควรจัดโครงการอบรมให้ความรู้ผู้ปกครองเพื่อเตรียมความพร้อมเด็กปฐมวัยด้านสังคม เออ เนี่ยค่ะ เขาก็คอมเมนต์มาให้ว่าควร เพิ่มเติมเรื่องของการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมอะค่ะ ส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมของเด็ก แล้วก็ควรจะพัฒนาไปเป็น ไปเป็นอะไรอีก เป็นเบส แค่นั้นที่เราไม่ได้ห้ามเพราะเราไม่มีเบสค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับ ถ้าไหวก็ทำ แค่นั้นเองนะจ๊ะ อ่ ด้านที่สี่เอาหมดแล้วมีสามด้านนะคะ เขาเสนอแนะมาให้แบบนี้ นี่คือมาตรฐานที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันเนี้ยเขาจะดูร่องรอยของการใช้ผลการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อนนั้นว่าเอามาทำอะไรบ้างนะจ๊ะ มาตรฐานต่อมามาตรฐานที่สองด้านการบริหารจัดการ ด้านการบริหารจัดการเนี่ยค่ะ คำว่าได้สามหมายความว่ามีร่องรอยการทำแต่ไม่ได้ต่อเนื่องนะนี่ อืม ถึงได้สาม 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 แสดงว่าทำแผนไม่มีร่องรอยของการสวอตถูกปะ ทำแผนไม่ได้สวอต มันเลยได้สาม นี่ ข้อสามเนี่ยค่ะ นี่ สองจุดหนึ่งนี่ได้สาม อื่นๆได้สี่ แล้วก็กระบวนการคัดกรองเด็กได้สาม เนี่ยค่ะ แต่ก็ผ่านเพราะเขาตัดยอดที่สาม เต็มห้า เต็มห้าตัดที่สาม นะคะ ดูข้อเสนอแนะนะ ดูข้อเสนอแนะนะคะ ดูข้อเสนอแนะ ฟึบ เนี่ยค่ะ โอ้ย คือทำเยอะแท้ อ่า ดูข้อเสนอแนะนะ ฟึบ อ่า เนี่ยจ้ะ ส่วนใหญ่เป็นเหมือนกันนะคะ กว่าทั่วประเทศเรื่องของการนิเทศ ไม่แปลก มีเพื่อนเยอะแยะ เนี่ยจ้ะ บอกว่าไงข้อเสนอแนะ อันนี้เฉพาะของปฐมวัยนะคะ ของปฐมวัย เขาบอกว่าควรมีการจัดทำโครงการนิเทศภายในสถานศึกษาที่เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีการนิเทศ ให้มีการนิเทศ แล้วก็ให้มีการประชาสัมพันธ์ และจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ให้มีการนิเทศ ให้มีการ พี แอล ซี นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ที่ใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษาต่อไป พัฒนารูปแบบการนิเทศค่ะ ให้เป็นเบส แค่นั้นแหละนะจ๊ะ ข้อสองมา ข้อสองเขาบอกว่า ข้อเสนอแนะข้อที่สองนะ ควรส่งเสริมให้มีการใช้สื่อในการจัดประสบการณ์เรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัยในทุกหน่วยการเรียน เออ นะคะ ให้จ้ะเนี่ย คอมเมนต์เหมือนกันเลย ให้มีอะไรคะ แผนพัฒนาสื่อ อุปกรณ์และเทคโนโลยี อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวไฮไลท์ให้คนละสีดีกว่า ดูนะคะ ดูนะ เขาบอกว่าให้มีแผนพัฒนาสื่อ อุปกรณ์ และเทคโนโลยี อ่ะ ที่ไฮไลท์สีฟ้าหมายความว่า เวลาคุณครูทำสื่อค่ะ เวลาคุณครูสอนคุณครูต้องมีทะเบียนคุมสื่อ คุณครูต้องมีทะเบียนคุมสื่อ ว่าคุณครูมีสื่ออะไรบ้าง สื่อแต่ละอันใช้สอนอะไร เอาคอมดับไปเองทีนี้นะ สื่อแต่ละอย่างใช้ทำอะไร โอเคไหมคะ เออ แล้วก็ต้องมีการสำรวจสื่อให้เป็นปัจจุบัน อะไรที่ควรจะซ่อมก็ซ่อมมาค่ะ เออ อะไรที่ควรจะซ่อมก็ซ่อมนะคะ ให้มีการปรับปรุงเนาะนะจ๊ะ เอา เออ นะคะ นั่นคือแผนการพัฒนาสื่อเนาะ